ฟลอเรียน เวียร์ซ ปั่นราคาเกินจริงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร ผมบอกเลยซื้อตัวนี้หายนะ นะครับ ซื้อตัวนี้หายนะ แล้วผมไม่รู้มันเหมือนกับว่า อันเนี้ยคิดเองนะ แต่ว่ามันคงไม่จริงหรอก เพราะมันดูไม่น่า คือเหมือนหงส์อะ แม่งมีดีลกันแล้วบอกว่าราคาแพงไงสุดท้ายอะมึงไม่ต้อง มึงไม่ต้อง offer ละมึงไม่ต้องบอกว่าเคาะมานะ ซื้อแต่ละตัวเนี่ย แพงๆซื้อไม่ได้ทุกที แต่ดีแล้วแหละ ผมคิดว่ามีได้แพงสุดก็คือนุนเยสใช่ไหมนั่นแหละ ไอ้ก่อนนี้ซื้อเลยนะ ไคเซโดอะไรแต่เดี๋ยวผม ผมแบบว่าจำนักเตะไม่ได้คุณก็ด่าอีก ไอ้คราวที่แล้วเนี่ยจำได้โดยไม่ต้อง search นะ อาคันตาร่าเนี่ยนะ อ่าโอเค ช่างมัน คือผมบอกเลยนะ ผมพูดเนื้อเนื้อเน้นๆเลย ที่คนบอกว่าไม่ได้แพงเกินจริงเนี่ยนะ เขาวัดจากอะไร นะ คือผมมองว่าแฟนบอลยุคนี้ มีค่านิยมแบบผิดๆ เขาซื้อเราต้องซื้อไง แล้วดูดิ เราไม่ได้ซื้อหรือเราซื้อน้อยหรือซื้อถูกกว่าเขาเราก็ยังได้แชมป์เลย คือเข้าใจไหมว่าถ้าซื้อถูกแบบมากๆนะนะแบบทีมรองๆทีมแบบพวกแบบ ที่ไม่ใช่แบบว่า top top six อะไรพวกเนี้ย โอเค อันนั้นอ่ะมันได้แชมป์ยากแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อตัวถูกขนาดนั้น แบบเขาเรียกว่าราคาที่มัน ค่อนข้างถูก เข้าใจไหม สามสิบล้านอ่ะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้แล้วก็เป็นสี่สิบห้าสิบล้านเนี่ยราวๆเนี้ยอาจจะมีฟันดงฟันได้นะ คือมันเหมือนกับว่า แฟนบอลบางคนก็ ไม่ได้คำนึงถึงขีดจำกัดการเงินนะว่าต้องเสริมหน่อยนะ แล้วทุกคนอ่านักวิเคราะห์ซึ่งก็ไม่อยากจะไปว่าเขานะมองว่าเออต้องนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้แต่ว่าผมว่าบางทีมันก็ไม่จำเป็นแล้วลิเวอร์พูลก็พิสูจน์มาครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกไหมครับเจอเก้นคล็อปนี่ผมเคารพเขาแล้วก็รู้สึกเหงาที่เขาไม่อยู่เพราะว่า อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมันไม่มีท่าแบบคือมีแต่ว่ามันไม่มันไม่เร้าใจเท่าคล็อปแต่ผมก็ตำหนิคล็อปว่า ไม่ยอมอุดผมใช้คำว่าอุดเลยนะ อย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ยังอุดน้อยเกินไปนะผมเน้นผลไงแต่ ก็โอเคเพราะว่า มันก็เสียประตูยากกว่าเจอเก้นคล็อปเน้นแลกมากเกินไปนะอันเนี้ยผมผมผมบอกว่าจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือ ถ้าเจอเก้นคล็อปอ่ะอุดเยอะกว่านี้ได้แชมป์เยอะกว่านี้ด้วยด้วยตัวที่เล่นที่มีนะมันไม่ได้เจอเก้นคล็อปพลาดเพราะว่าหลังเจ็บหรืออะไรแบบนี้อ่ะมันอาจจะมีบางฤดูกาลแต่ ที่มันเจ็บเยอะเพราะอะไรก็เพราะว่าไปบุกซะเยอะไง อะไรอย่างนี้เป็นต้นไงเพราะฉะนั้นเท่าที่มีมันพอแล้ว แต่ว่าชอบไปปั่นไง ชอบไปปั่นกันเกินไปไง นะแล้วไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเก่งก็ได้นะแต่คุณสังเกตไหมเวลาหงพลาดตัวไหนแล้วไปซื้อตัวอีกตัวนึงอ่ะมักจะดี นะครับ แต่โอเคแต่ไอ้ตัวที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยเราดูเหมือนจะไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะมาจากอคติเช่น เฮ้ยเหมือนแค่องุ่นเปรี้ยวพอไม่ได้ก็ต้องไปมองเขาในด้านลบหรือ คืออย่างที่บอกว่าหงเนี่ยมันมีทีม เอ ไอ ทีมวิเคราะห์เนี่ยที่เก่งมาก นะครับ ไอคนใหม่ผมจำชื่อไม่ได้คนเก่านี่คือเอียนเกแฮมไปซื้อหนังสือเขามาเลยนะ แต่ซื้อมาดองยังไม่ทานเลย นั่นแหละคือ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนักเตะที่เราไม่ได้ซื้อเนี่ยมันอาจจะเก่งหรือไม่เก่งเราไม่รู้ คือแต่อยู่ทีมนั้นมันอาจจะไม่เก่ง เพราะว่ามันไม่มีระบบที่ดีของเรา เราลงทุนด้านระบบไป ซึ่งถูกกว่าการซื้อนักเตะแพงๆนะ อาร์เนอร์ก็โค้ชที่ใช่แต่หลังๆเริ่มดื้อนะ แต่ผมก็ซึ่งผมเสียว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้แชมป์เพราะดื้อ แต่ถ้าไม่ดื้อนะ เชื่อระบบวิเคราะห์ เชื่อทีมวิเคราะห์ โอเคใส่ความคิดตัวเองเข้าไปประสานกับที่ทีมเขาวิเคราะห์มาให้แท็กติกต่างๆ ผมคิดว่าที่ที่อาร์เนอร์คิดแท็กติกอะไรต่างๆได้ดีเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่หัวอาร์เนอร์อย่างเดียวมีทีมวิเคราะห์ด้วย แต่หลังๆเริ่มดื้อนะ ช่วงท้ายฤดูกาลเริ่มดื้อ ผมไม่ได้ดูจากว่า แพ้หรือว่าเสมอนะ เพราะว่านั้นเขาได้แชมป์ไปแล้ว แต่เหมือนกับว่าการเปลี่ยนตัวอะไร แล้วแล้วผมก็งงนะ เขาซื้อมาก็ไม่ใช้ คือลองใช้ดูก็ไม่เห็นเสียหายนี่ ใช่ไหมครับ ดีไม่ดีมันก็ต้องให้เขาเล่นนานหน่อยใช่ไหมครับ เคียซ่าอย่างเงี้ย นั่นแหละ แต่โอเคไม่เป็นไร แต่ผมว่าอย่าดื้อ แล้วที่ผมเคยฟันธงแล้วมันถูกต้องนี่นะครับ ตั้งแต่แรกว่าอาร์เนอร์จะมีโอกาสเป็นแชมป์เนี่ย เพราะว่า เขาไม่ได้มีอำนาจเยอะ และ และเขาเชื่อ เอส เอฟ จี นะ อ่ะ โอเค อยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆมาให้นะครับ เดี๋ยวมันก็มีคนมาด่าว่าทำไมต้องโอน แล้วก็ยิ่งมาด่าผมอะไรต่างๆนะ แล้วก็ Super Thanks มาได้หรือส่งของขวัญทาง TikTok มามาก็ได้นะครับ นั่นแหละ คือแต่ด่าก็ด่าไปนะครับ คือ ผมไม่อยากจะใช้คำแรงๆนะ เออ เดี๋ยวก็จะบอกว่าจะหา engagement อีกแต่ คือผมไม่เข้าใจว่าเอาอะไรคิด นะครับ คุณเอาหลักฐานเชิงประจักษ์มาดูสิ ถูกไหม การซื้อนักเตะของเราเนี่ยไม่แพงแต่ได้แชมป์อะ แล้วมันควรจะได้เยอะกว่านี้ถ้าเจอเกนคอปอะ ผมผมเชื่อลึกๆนะว่า ถ้าทีมอะน่าจะบอกให้เน้นรับเพิ่มขึ้น เพราะมันคำนวณง่ายๆว่าถ้ารับเพิ่มขึ้นมันน่าจะดีกว่านี้ถูกปะแต่เขาไม่เอา แต่แต่ก็ไม่เป็นไรไง ผมผมไม่ได้โจมตีนะ ได้แชมป์น้อยก็ไม่เป็นไร แต่กำลังจะบอกว่าถ้ามันได้แชมป์เยอะกว่านี้มันจะยิ่งพิสูจน์โมเดลไงว่าโมเดลในการคำนวณนักเตะโมเดลในการวางแผนการเล่นเขาดีมาก นะครับ อืม คือไม่ใช่หมายถึงว่าใครมาคุมก็ได้นะ คนมาคุมก็ต้องเก่งระดับหนึ่งไง คืออาร์เนอร์เป็นคนที่เก่งระดับหนึ่ง และหลายอันแท็กติกของเขาอะอย่างเช่นอะ เปลี่ยนกราเฟนแบกให้เล่นเนี่ย ได้ดีเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นมุมมองของเขา แต่ก็อาจจะผสมกับ เอส เอฟ จี เราไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นของอาร์เนอร์ส่วนไหนเป็นของ เอส เอฟ จี แต่ผมเชื่อว่าถ้าประสานรวมตัวกันเนี่ยจะดีมาก นะครับ โดยที่ไม่เป็นต้องซื้อนักเตะแพง เพื่อนผมเคยเถียงกับผมว่าแบบ ไม่จ่ายเงินเอเย่นแพงๆไม่กล้าซื้อแพงแล้วมันจะได้ยังไงผมบอกว่าผมวิเคราะห์งี้ เราไม่ต้องซื้อนักเตะเกรด A นะคนก็บอกอุ้ยนี่เขาอุตส่าห์จะซื้อเกรด A แล้วเนี่ยทำไมเหมือนจะไปขัดขวางเขาอะไรเงี้ยก็ถ้ามัน คือคุณต้องการนักเตะให้มันครบ ตำแหน่งถูกไหมทั้งตัวจริงตัวสำรองถูกไหมถ้าเขาทุ่มตัวนี้ไปเยอะๆอ่ะคุณคิดว่าเขาจะมีเงินเหลือมาซื้อตัวอื่นเหรอ แล้วสมมุติว่าถ้าเขายอมทุ่มให้ตอนนี้เดี๋ยวอีก สองสาม ฤดูกาลไม่มีนะคุณไม่ต้องมาร้องนะดังนั้นให้เขาประหยัดเงินไว้ดีแล้วเขาจะได้มีเงินไปทุ่มในจุดที่จำเป็นคุณคิดแต่ว่าเขาจะมาทุ่มเรื่อยๆมันเป็นไปไม่ได้ นะครับแล้ว ส่วนใหญ่คนทีมที่ทุ่มเยอะๆนี่มันเป็นเพราะอะไร คือเป็นเศรษฐี ถูกปะเป็นเศรษฐีที่แบบว่า ขาดทุนไม่เป็นไรไงแต่ เอ็น เอฟ จี ไม่ใช่ ถูกไหมเป็นเศรษฐีน้ำมันแต่ทีนี้เนี่ย คุณลองดูปารีสเนี่ย ทุ่มไปเยอะสุดท้ายไม่ได้แชมป์เพิ่งมาได้แชมป์ตอนที่ไม่ได้ทุ่มมาก เห็นไหม เออแต่ผมว่ายังไงเดี๋ยวลิเวอร์พูลได้แชมป์มากกว่าถ้าอาร์เนอร์เชื่อฟังนะหมายถึงว่าอาร์เนอร์ฟังนะ ทีมวิเคราะห์แล้วมาผสมกันนะไม่ได้เชื่อฟังแบบร้อยนะมาผสมกันนะได้แชมป์เยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวแต่มันแต่เข้าใจไหมว่าสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่จริงหนึ่งมันวัดยังไงว่าอาร์เนอร์เชื่อไม่เชื่อสอง ถูกไหม เดี๋ยวถ้าเกิดเขาซื้อตัวแพงมาแล้วมันได้คุณก็จะบอกว่าเป็นผลงานแต่ถ้าสมมุตินะ ไม่ได้ซื้อตัว เนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าถ้าเกิดว่าฤดูกาลใหม่ไม่ได้ซื้อตัวหรือซื้อตัวน้อยแล้วเขาได้แชมป์มาแล้วที่คุณด่าๆไปขอโทษเขาก็ไม่มีใครไปขอโทษ เอ แอล จี เห็นไหมแต่ผมไม่ได้ไปเรียกร้องนะแต่แค่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดฤดูกาลหน้าเนี่ยอ่ะสมมติฤดูกาลนี้ซื้อไม่เยอะเดี๋ยวไม่ได้ไอ้ฟอร์ฟอร์เรนเวียเนี่ยแล้วเราได้แชมป์อีกอะ คุณก็จะคุณก็จะมองว่าเป็นเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้คุณก็ ที่ด่าผมก็ด่าไปเลยไม่ได้สนใจถูกปะหรือคุณก็บอกว่าฟลุกหรือคุณก็บอกว่าทีมคู่แข่งอ่อนถูกปะมันก็โดนด่านะโอเคกลับมาตรงนี้ เดี๋ยวพูดสั้นๆนะแต่ผมอะยังเป็นคนธรรมดายังไม่เด็ดเท่า ไอศูนย์ ขนาด ไอศูนย์ เนี่ยเขายังโดนด่าชิบหายใบป่วงเลยแล้วเขาพูดเนี่ย คือสุดท้ายอะเออผมผมสังเกตนะเออมันแปลกมากนะไอศูนย์เขาก็วิเคราะห์ผมว่าโดยรวมมันค่อนข้างถูกนะแต่โดนด่าถูกก็โดนด่าคือมันไม่ถูกใจไง เข้าใจไหมเพราะงั้นเนี่ยอ่ะผมก็ยอมทำใจแต่ผมไม่ได้เก่งเท่าเขาไงแต่ผมรู้ว่า คือผม เล่นหุ้นอยู่ตลาดหุ้นผมรู้ว่ามันเป็นการปั่นเกินจริง คือไปบอกว่าไปเทียบราคาว่าแจ็คกิลลิกก็ประมาณนี้นี่คือราคาตลาดใช่แต่ตลาดนี่มันมีช่วงปั่นกับไม่ปั่นไง ถูกไหมแต่หลังๆนี่มันจะปั่นเยอะๆเพราะอะไรก็เพราะมีแฟนคลับอย่างนี้ไงแล้วอย่างหนึ่งมันมีเศรษฐีน้ำมันลองลองลองสมมุติว่าทีมทุกทีมน่ะ ทำแบบธุรกิจนะ คือไม่จำเป็นต้องกำไรก็ได้นะแต่อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนนะนะกำไรนิดนึงนะยอมซื้อตัวแพงนะผมว่าราคาจะไม่สูงขนาดนี้คุณเชื่อป่ะมันก็คือตลาดที่มันปั่นขึ้นไปไง แต่ความสามารถพิเศษของลิเวอร์พูลคือเอาตัวระดับ B หรือ B บวกมาปั้น นะแล้วไม่ต้องปั้นใช้เวลานานนะ เข้าใจป่ะเนี่ยได้แชมป์เลยเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยแล้วอาร์เนอร์เนี่ยก็เป็นกุนซือที่เอาเอาแค่ตัวเขาเองนะยังไม่ต้องมีระบบ เอส เอฟ จี นะที่เขาคุมอยู่ในฮอลแลนด์เนี่ยนะเขาก็ ทำนักเตะแล้วมีคนไปซื้อนักเตะจากเขาบอกว่าสุดท้ายซื้อมาแล้วห่วยมันแปลว่ามันต้องผ่านระบบของอาร์เนอร์เท่านั้นไงและยิ่งระบบของอาร์เนอร์มาบวกกับระบบของ เอส เอฟ จี นะ อืมผมจำชื่อผอ.คนใหม่ไม่ได้ผมใช้คำว่าระบบเอียนแกแฮมแล้วกันบวกกันแล้วเนี่ย นักเตะไม่ต้องแพง คือนักเตะระดับ A นะมันมีจำกัดไง มันแพงแต่นักเตะระดับ B บวกเนี่ยมันจะเยอะขึ้นเช่นอะสมมติตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งเนี้ยมีนักเตะที่ระดับ A หรือ S เนี่ยอ่ะห้าหรือสิบคนใช่ไหม มันแย่งกันเงี้ยแล้ว พอเขาเห็นศักยภาพเนี่ยทีมก็ไม่ยอมปล่อยมันก็แพงไงเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเป็นระดับ B บวกเนี่ย อาจจะมีสักยี่สิบสามสิบคนเงี้ยใช่ไหมมันก็จะไม่แพง นะและขณะเดียวกันมันก็เล่นดี เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามันมีศักยภาพแฝงหรือบางทีอ่ะมันเล่นไม่ดีเนี่ย เป็นเพราะทีมมันไม่เอื้อระบบมันไม่เอื้อต่อมันไงอ่ะเหมือนกับที่เขาบอกไปเอาเจอร์เก้นคล็อปมาเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ฤดูกาลนั้นที่ได้อันดับที่ไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าดวงไม่ดี อะไรแบบนี้คือเราจะหาของแบบนี้ได้แล้วมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนักเตะที่ถูกเนี่ย หมายหมายถึงว่าไม่ใช่ถูกมากนะเป็นระดับ B หรือ B บวกนะไม่ใช่ผมไม่ให้ไปเอาเกรด C นะเอา B หรือ B บวก มันจะมีข้อดีตรงที่ว่า มันจะต้องทำเต็มที่ไงไอ้พวกนักเตะระดับบนๆเนี่ยมันอาจจะทำเต็มที่หรือไม่ทำเต็มที่ไม่รู้มันก็อาจจะมีอัตราหรือไม่มีไงแต่นักเตะระดับ B หรือ B บวกไม่มีอัตราเยอะเพราะว่ามันรู้ว่ามันไม่ได้เก่งมากมันต้องขยันไง เข้าใจป่ะมันจะมีข้อดีแล้วมันจะเป็นทีมเวิร์กเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรลองดูนะอ่ะผมสรุปนะไปพูดนู่นพูดนี่สรุปฟลอเรียน เวียตเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรแพงเกินไปมันมีคนที่ไปแซวว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวต่อมามึงจะต้องขายห้าสิบล้านยูโรอันนั้นก็แรงเกินไปแต่ไม่แน่นะอนาคตเดี๋ยวไม่ใช่นะอ่ะเดี๋ยวคุณดูนะสมมุตินะอ่ะเราได้แชมป์เนี่ยยังวัดไม่ได้ว่าฟลอเรียน เวียตดีหรือเปล่า ใช่ไหมครับอ่ะสมมุติว่าถ้าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้ถ้วยเดียว คุณก็จะมาด่าผมว่าถ้ามีเวียตจะได้สองถ้วยมันก็มโนแต่โอเคแต่สมมุตินะถ้าเวียตเนี่ย มันฟอร์มตกหรืออะไรแบบนี้นะคุณก็จะบอกเออไม่ดีแล้วที่ไม่ซื้อมาซึ่งอาจจะไม่จริงก็ได้เพราะเดี๋ยวมันอาจจะเหมือนเดมเบเล่ไปอีกทีมหนึ่งที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลแล้วมันอาจจะดีก็ได้ไงแต่อย่างน้อยๆถ้ามันเป็นแบบนั้นอยู่ทีมเดิมไปเนี่ยแล้วมันไม่ดีเนี่ย คุณก็จะเออดีแล้วไม่ได้ซื้อคุณก็จะดีใจถูกไหม แต่คุณก็ไม่มาขอโทษผมที่คุณด่าไปคุณก็ไม่มาขอโทษผมแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะ อยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks ให้ใน YouTube หรือของขวัญใน TikTok แต่ผมอาจจะไม่ลง TikTok เดี๋ยวดูอีกทีนึงอ่ะ แล้วผมรู้สึกมันมีการปั่นหรืออะไรบางอย่างผมค่อนข้างจะมั่นใจตั้งแต่หลายวันก่อนอาจจะหลายอาจจะสิบวัน มาแล้วว่ามันไม่น่าจะซื้อได้นะเออนะแต่ดูกันแต่เดี๋ยวถ้ามันซื้อได้ก็น่าแตกแต่น่าแตกก็ก็ด่าเต็มที่หน่อยไม่เป็นไรแต่ผมเฉยๆกับการด่านะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาการทำนายผิดนะโอเคประมาณนี้นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ